เลยค่ะ
มาครับผม
กินไวแล้วเอาเลย
นี่อันนี้ ต้นตำรับพริกสดพริกเผาสามรส นะยืนกินนี่นั่งยองๆก่อน ปวดขา นะ ต้องเป็นมารยาทนะในการยืนกิน นี่ ไหน จิ้มข้นมาก อืม อืม อืม
อันอื่นนะ
มีผักด้วย
ห้ามนั่งนะคะต้องยืนเท่านั้น
เป็นกฎบังคับเลยว่าต้องยืนกิน พริกสด สองลูกเต็มปาก อืมอืม คือน้ำจิ้มพริกสดเนี่ยมัน ไปอีกแนวหนึ่ง มันฉีก เปรี้ยวกลมกล่อมเผ็ด ต้นตำรับก็คือเหมือนทั่วไปแต่ว่ารสชาติโอเคนุ่มกลมกล่อม ขออีกทีกัน นี่ไม่เกรงใจนะใช้มือนะ กล่องก็ถามว่านี่ พริกเผา พริกเน้นเน้นเน้น ก็ คือน้ำจิ้มพริกเผาเขาก็ไม่ได้โดดมากครับ คือเผ็ดกลางๆทานได้หมดถ้าคนที่ทานเผ็ดได้ แต่ก็ไม่ได้โดดมาก วันนี้กินให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ขอนั่งแล้ว นี่ สามอย่าง วันนี้สั่งมา3รสเลยรสชาติโอเคเยี่ยม นะครับ
อันนี้อะไร
ต้นตำรับ พริกเผาแล้วก็พริกสด ยังไง ใครแวะมาก็ ที่บุรีรัมย์ครับหลัง สถานีรถไฟบุรีรัมย์นี่เองนะครับ ลูกชิ้นยืนกินจริงๆมีหลายร้านนะครับวันนี้เราเลือก ขออนุญาต เดิน ไปร้านป้านี นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ยังไงฝาก ปิดแมสกัน มาใกล้ๆมาใกล้ๆยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับอาแมนกินเที่ยว Channel วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย มาตรงนี้ เห็นไหม